สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน หก นะครับ ปี ห้าหก เนาะ อ่า ตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ยี่สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์นวันนี้มาติดหน้าร้านนะครับ อ่า โอเค ป้ายทะเบียนรถอยู่ที่ หนึ่งกขนะ ห้าแปดสี่ศูนย์ นะครับ ป้ายติ๊กเกอร์ MSX นะ ติ๊กเกอร์ในตำนาน ทีมนะครับ ก็อ่า ไมล์รถอยู่ที่ สองพันหกร้อยแปดสิบหก กิโลนะครับ ตามที่โจรขโมยกันเขาใช้เหล็กแหลมๆนะครับ แทงรูกุญแจเนาะ อ่า เดี๋ยว เราจะมากดล็อกสองครั้งนะครับ ตึ๊กตึ๊กใครโดนรถเรา รถจะไม่ร้องนะครับ ตามสเต็ป รถจะร้องต่อเมื่อ นี่การขโมยเรารีโมทกันน้ำนะครับ กันน้ำไปกัน รถเราจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมตินี่กุญแจผีนะครับ แทงรูกุญแจ เดี๋ยวผมจะบิดพร้อมสตาร์ทให้ดูนะครับ บิดปุ๊บ จะร้องไม่หยุดนะครับ จนกว่าจะปลดล็อกที่รีโมทเนาะ สมมุติมีคนขโมยรถเราไปนะครับ เราเห็นเฮ้ยมันขโมยรถเรา เรากดปุ่มปลดล็อกนะครับ รถดับเลย ก็ติดไปอีกคันเนาะ กันขโมยราคาพันสองนะครับ อ่า เบอร์โทรผม ศูนย์ แปด ห้า แปด หก แปด หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง Facebook นะครับ search คำว่าร้านกันขโมยรถนะครับ ส่งทั่วประเทศเนาะ วันนี้อิดไปอีกคันเนาะ เชียงใหม่นะครับ มาติดต่อคืนนะครับครับ สั่งสตาร์ทที่หมดนะครับ โอเคครับ